ไอ้มากินมากกว่าแล้ว เออมันเหมือนเลยมาก
ลอยไก่ป้าเนาะเนี่ย
ไก่ป่าจริงอะ โอ้โหทำไมมันรกอย่างเงี้ยวะอะ
ฮะ
ทำไมมันรกอย่างเงี้ยวะ ฮะ
พูดไปรู้ว่ามึงเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนป้านาและสิทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่จากช่องสอสมคนลุยป่านะครับพี่ๆนะก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองครับที่ผมอ่าได้กลับมาเดินป่านะครับพี่ๆนะก็วันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมก็ได้มากันอ่าสี่ท่านนะครับ ผมพี่ๆครับ นี่ท่านแรกก็จะคืออาจารย์นะครับ
สวัสดีครับจากช่องคนแบกเป้นะครับวันนี้เป็นภารกิจยิ่งใหญ่ที่ผม จะพานะทั้งอาทั้งน้องทั้งเพื่อนเนี่ยไปตะลุยบอล ไร่ร้างนะครับทุกคนครับรวมถึงพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ร่วมเข้ามาเดินทางก็ร่วมเข้ามารับชมเนาะก็วันนี้จะเป็นยังไงไร่ร้างที่ผมจะ ไป นอนเนี่ยมีลุ้นหรือเปล่าจะรกหรือเปล่าขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวพี่ๆเพื่อนเนี่ยลุ้นกันเลยนะครับเนาะ
โอเคครับท่านที่สองก็จะคืออ่าอายุนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆทุกๆคนเลยนะครับก็ผมต้องขอฝากเนื้อฝากตัวก็ ไอ
อะไร
สอสม
สม
สาวคนลุยปลา
ส่วนคนลุยป่าด้วยนะครับเพราะว่า
สมนะครับไม่ใช่สน <laughs> อ่า
<laughs> คนลุยป่านะครับก็ ผมขอฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ่าชั้นที่สามก็จะคือรถนะครับ
สวัสดีครับรถนะครับจากช่องพญาพึ่งนะครับผมวันนี้ผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับที่ได้มากับสอสมคน เดินป่านะครับ
ลุยป่าลุยป่าครับ
อ่าคนลุยป่านะครับก็อ่าผมก็ไม่ค่อยอ่าได้ร่วมทางกันก็อาจจะพูดผิดเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ผมก็ต้องมาฝากเนื้อฝากตัวกับสมด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ่าครับผม ครับ อ่า โอเคครับพี่ๆครับอ่าเราพร้อมกันแล้วนะครับพร้อมที่จะเดินทางกันแล้วนะครับพี่เด่นพร้อมยัง
ไป
พร้อม
พร้อมกันยังนะครับทุกคน
พร้อม
พร้อมครับ
พร้อมนั่งนานแล้ว
อ่าไป
กันแล้ว
โอเค
ลุย
พร้อมยัง
เอฟ ซี จะได้รู้จักบ้างโอ้
อ่ะ
ปล่อยเด้อ่ะอ่ะ
อ่ะเอาไม่ไม่ไม่ ผมมาไม่เป็นไร ไหวเปล่า
สั่นเลย
ดีๆนะ แกนนำแกนนำไปนอนไร่ร้างนี่ไต่ห้อง
เออมึงก็อย่าพูดถึงดิ
เอาละจ้า
ไป
ไหวเปล่า
ไหว
ไหว
ผมเอาผมไม่ผมเอาไหวเปล่า
ลุย
ไม่ดูกี่ห้าบอดี้
ได้ดูคลิปกูใช่ไหม
แสดงว่ายังไม่ได้ดูคลิปเราเนี่ย
ไม่ไม่ได้ขอแสดงว่าไม่ถ่ายเฉพาะข้างบนเนี่ย
ใช่
แล้วก็เลื่อนอย่าง
ตอนนี้เราทั้งสี่ท่านก็ได้เดินไปด้วยคุยไปด้วยนะครับพี่ๆครับอ่ะนี่ อายุงก็จะ
ก็โอเคนะทุกๆคน
จอดถ่ายนะ นี่
ถ้าเราเข้าป่านะครับเราเจอต้นอย่างเนี้ยนะครับ
ป่าดิบชื้นนะครับทุกคน เนาะ ในป่าดิบชื้นเนี่ยเรามักจะพบกับ เดินทางต่อนะ
อืมเป็นไงพี่รถ
เดี๋ยวจะ
สะดุดเหรอ
คิดว่าน่าจะไปถูกอยู่นะครับทุกคน
เร็วอายุง ขึ้นเข้าหน่วยเปล่า ฮะ
เหนื่อยดิ
เหนื่อยมากเลยนะ
ไม่ทันนะเนี่ย
อ่า นี่นะครับทุกคนครับก็จะเป็น ทางที่เราได้ขึ้นเขามานะครับ
ใช่มีขนมป่าด้วยนะ
ไม่ค่อยร้อนนะ
เฮ้ยไทยอ่านเยอะๆ เอฟซี
<laughs>
จะได้รู้จัก
อ่าทุกคนครับตอนนี้ พวกผมทั้งสี่คนก็ได้มาถึงในอ่า ไร่ร้างแล้วนะครับนี่ผมก็ไม่เคยมานะ ก็จะเป็นครั้งแรกนะครับที่มากับอ่าพี่เด่นนะครับ นี่ก็จะเต็มไปด้วยหมากเลยนะครับทุกคนนี่ หมากสูงมากเลยนะครับหมากนี่น่าจะ ยี่สิบสามสิบปีแล้วนะทุกคนนะอ่าต้นส่วนต้นนี้ก็ไม่มีหัวแล้วนะหัวหายแล้วนะทุกคนนะนี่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 ต้นนี้นะ นี่หัวหายแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวผมก็จะให้ทุกคนชมนะครับ บรรยากาศอ่า ไร่ร้างในกลางป่าเนี่ยหา เป็นยังไงนะทุกคนนะนี่
ครับเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาผูกแลกันเลยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตะวันตกดินแล้วแล้วก็ความมืดในจะบก
โอเค
ลาได้กินเลยนะ
ที่เราทำไมผูกห่างขนาดนั้นนะ
อะไรนะพี่
แล้วเราจะคุยกันรู้เรื่องเหรอ ไอ้ตัวทำไมข้ออ่านผูกสุดไม่ได้วะ
ต้องพูดนี้ดีกว่า
มาคุยกัน เออ
เนี่ยไปพูดตรงไหน
ไปผูกห่างสักไกลเลย
จะพูดตรงไหนอ่ะอ่า ตายแล้วไอ้
เฮ้ยอย่าไปตัดต้นหมากเข้าที่
ไม่ได้ตัดตัดเผาวันอายุเนี่ยก็อืมอืม
ไม่ได้ไปตัด ทวันมีหนามมีหนาม
โอ้เดี๋ยวใส่เปลดอา
ใส่ไหม ไหวไหมนั่น
นั่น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 
มีหนามมีหนามอายุง
เออน่าก็ใช่ไหม โอ้มันไม่ได้พูกเปแล้วไอ้ส่งเอ้ย
ถ้ามีหนังก็มีเท่านี้แหละครับ สบายสบายอ่ะอายุ
ฮะ
สบายสบายอ่ะ
เน้นจะใส่เปเลยเว้ยลากกู <laughs>
ไม่ใช่เลย
อ่า โอ้ผูกเปสุดยอดเลยว่ะ ผูกได้ยังไงวะผูกอย่างงี้ สออามานะเวลาผูกอะ <laughs> อ่าไปทางไหนล่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยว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  อ่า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  เดี๋ยวคลิปนี้ส่งให้อาหน่อยนะ <laughs> อาจจะไปเรียนรู้บ้าง <laughs> โอ้โห สุดยอดสุดยอด นั่นแหละ
อ่าคุณดูนะครับจากผูกเปอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม
รู้สึกว่าจะแน่นแน่นนะครับนี่ นั่งยังไงก็ไม่ตรงนะครับช้างสิบตัวก็นั่งยังไง
เปคาดจะเดียวใช่ไหม
อ่าไม่ขาดเบได้ขาดครับ <laughs> เชือกตรงนี้เนี่ยมันจะไม่หลุดนะครับทุกคนนะมันจะแน่นเป๊กเลยนะครับ
<laughs> เออ เออเออ
อ่าทุกคน เดี๋ยวผมร้อนมากเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวถอดเสื้อแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อโชว์อ่าซิกแพคผมนะครับ
อือหือ
เสื้ออะไรพังนี่ใส่สนุกมากเลยนะครับเดินเข้าป่าเนี่ยทุกคน
โอ้โห
มันกระชับ ดี
อืม ร้อนมากเลยนะครับทุกคนนี่โอ้โหรู้สึกว่าร้อนมากๆร้อนไม่ร้อนธรรมดานะครับมากๆเลยนะครับ
มันพอแล้วมันสน
พอละพอละ
อ่า
<laughs> ทุกคนครับตอนนี้อ่า ผมก็ต้องขอตัวนอนพักผ่อนก่อนนะทุกคนนี่ต่างคนต่างนอนบนเปลนะครับนี่ก็อายงครับ นู่นกับพี่เด่นนู่นพี่รถนี่นู่นเลยนะครับทุกคนครับอาบกมือทักทายนะครับกล้องผมนี่จะมัวมัวเป็นไงไม่รู้ทุกคน
เจอไหมเจอไหมรุ่นนี้ไกลไกลขนาดนี้เจอปะ
เจอเจอเจอ แต่ไม่เจอสองนิ้วนะ
ไม่เจอนะ
อ่าไม่เจอสองนิ้ว ก็โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยต้องขอตัวอ่าพักผ่อนก่อนนะครับทุกคนนะเพราะว่าเดินทางไกลเนี่ยเหนื่อยมากเลยนะครับ
กินชาอะไรไม่รู้บอกว่าชาเย็นชาเย็นที่ไหนได้ชาร้อน
ทันหรอ
อ๋ออ๋อ
น่ะป้าที่ที่เราไปอ่ะมันมีเยอะต้มทีอย่างนั้นแหละ
สดสดร้อนๆเลยใช่ป่ะ
อืม
โอ้โหตอนเนี้ยร้อนๆเลยอ่ะเนี่ยไอเนี้ยร้อนเลยเนี่ยจังหวะเนี้ย
เวลา เวลาเราท้อง
ร้อน
ซูเปอร์เนี่ยผมเป็นคนสุดท้องแล้วนะครับ
อือหือ
คนสุดท้อง
ขนมนะ ขนมนะทุกคนนะ
เพราะว่า
ว่า
อร่อยมากๆนะทุกคน
โอ้ทำไม อือหืออร่อยไหมอ่ะ
ฮะ
อร่อยไหม
ถามได้ กินจะหมดแล้วอยู่อยู่แล้ว
<laughs> ทำไมกล้องนี้มัน <laughs> หลายกล้องจังวะ <laughs> นี่ก็มีนี่ก็หันไปนะไปไหนก็กล้องเว้ย
อร่อยมากเลยทุกคนนะ ไม่ใช่อร่อยธรรมดานะครับมากๆเลย
อร่อยมาก
เพราะว่าในป่านี่กินอะไรก็อร่อยไปหมดนะ <laughs> อ่าทุกคนครับตอนนี้ พวกผมก็อ่านั่งคุยนั่งโม้นั่งทำภารกิจอ่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเสร็จหมดแล้วนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เหลืออีกแต่เราต้องเข้านอนนะครับ อ่าโอเคนะครับ ทุกคนโอเคนะครับ ทุกคนถ้าพร้อมแล้วอ่าเรา เข้านอนกันเลยนะครับอายุเนี่ยรู้สึกว่าจะ ถ่ายหน้าผมเนี่ยชัดมากเหลือเกินนะทุกคนนะ <laughs> รู้สึกว่าจะใกล้ลงใกล้ลงกับหน้าผมแล้วนะครับ โอเคทุกคนอ่าผมก็รู้สึกว่าเหนื่อยมากเลยนะครับ ใน การเดินทางแล้วก็มาถึงเนี่ยก็ต้อง เกาะไฟผูกเปอะไรสารพัดนะครับ ทุกคนครับเดี๋ยวผมก็ขอตัวนอนก่อนนะครับก็ในค่ำคืนนี้ ไม่มีอะไรมากกันนะครับ ทุกคนนะก็สวัสดีครับผมก็ในค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับบ๊ายบาย
ครับ ครับ
ตัวอะไรนะ ไปฟังดิฟังดิตัวอะไรวะ
อายุ
เสียเก้งร้องอ่ะ
อืม
อืมใช่เสียเก้ง
ตัวอะไรร้องวะ
เสียงเสียงอะไรนะ
เสียเก้งร้อง
เก้งเหรอไม่รู้เหมือนกันเสียงเก้งเหรอ
เสียเก้งน้องอะ
ฟัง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 
ทุกคนครับตอนนี้
มอง
ผมก็ได้ยินเสียงเก้งนะครับทุกคนนะ
มันร้องไกลเหรอวะ
ตอนนี้เราได้ยินเสียงเก้งนะครับทุกคนเก้งนะ ลงมากินอะไรไม่แน่ใจนะครับทุกคนหรือว่าจะได้กินเรา หรือว่าจะได้กินสับคนนะครับเลยลองนะครับทุกคนนะ ตอนนี้ เดี๋ยวเป็นเวลากี่ทุ่มนะ โอ้ยทุกคนตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับ ห้าทุ่ม ห้าทุ่มสี่สิบแปดแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ เป็นเวลาห้าทุ่มสี่สิบแปดนะครับ เราก็ได้ยินเสียงเก้งนะครับทุกคนนะ เงียบแล้วนะครับ เงียบแล้วทุกคนเสียงเก้งเนี่ยเงียบแล้วนะทุกคนนะ มันน่าจะหนีไปที่อื่นหรือเปล่าเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไฟฉาย เสียงเลยวะเสียงเลยวะ
อะไรวะเด่น อะไรเด่น
อะไร เฮ้ย
มาทางไหน
เสียงทางไหนวะ
ตกใจหมดเลยนะครับทุกคน มันมีเสียง
ตกใจหมดเลยนะครับทุกคนครับ เมื่อกี้ได้ยินเหมือนเสียงปืน
เสียงอะไร เบิร์นเหรอ
อืมเหมือนเสียงปืนนะเสียงทางไหนวะ
อะไรวะ
โอ้โหควัน
โอ้โหขวดไฟ
อืมควันไฟก็ เสียงทางไหนวะ
เก่งตอนนั้นเขายินไปแล้วมั้งเงียบเลยนะ
มันมาทางไหนอ่ะเมื่อกี้
ไม่รู้เลยหลับอยู่เหรอตกใจหมดเลย
เสียงเก้งนะครับทุกคน
เมื่อกี้เรา
โอ้โห
เสียงเก้งเสร็จแล้วก็ตี
ได้ยินเสียงเพลงก่อน แล้วก็นอน
อืม
ได้ยินเสียงปืน
เสียงเก้งแล้วก็เรานอน เสียงปืนนะครับอีกทีนี่เสียงปืนนะครับ
เหมือนเสียงปืนนะครับผม
เสียงมาทางไหนวะเด่นเมื่อกี้
ไม่รู้เหมือนกันตกใจเหมือนกันนะจะดุ้งเนี่ย
น่าจะเป็นพวกนายพรานมั้ง
ไม่รู้ นอนต่อดีกว่ามั้ง
เนาะ
ผมจะไม่นอน
น่าจะเป็นพวกนายพรานนะ
ตื่นเต้น
อ่าน่าจะนายพันนั่นแหละ
นี้เราเปิดไฟอย่างนี้เขาน่าจะตกใจมาก
ตกใจหมดเลย
ผมผมก็ตกใจเหมือนกัน
ใจหมดเลยนึกว่าอะไร
นอนนอนนอน นอนนอนก่อนที่เราจะเป็นเป้า
โอเคนะครับทุกคนครับ เมื่อกี้เนี่ยได้ยินเสียงปืนนะครับ
เนี่ยผมก็ขอนอนต่อเลยนะครับ
ตกใจมากเลยนะครับ
เพราะว่าน่าจะเป็นพวกนายพรานมั้ง บางคนไม่มีอะไรนะครับ
เสียงปืนนั่นน่าจะนายพันนะครับทุกคนนะ
อ๋อเมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงเก้งร้องเลยก็เกียร์ตื่นก็
โอเคเดี๋ยว ผมก็ต้องขอตัวนอนก่อนนะครับทุกคนนอนต่อเลย
หลับสบายเลย
พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันอีกทีนะครับทุกคนนะ สวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับพี่เพื่อนนะก็เช้าวันใหม่ที่แบบว่าสดใสมากเลยนะครับรู้สึกว่าตื่นมาแล้วขี้เกียจขี้เกียจนิดๆนะทุกคนนะแต่เราจะขี้เกียจไม่ได้นะครับเพราะว่าในป่าเนี่ยถ้าขี้เกียจเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวคนกลับไปแบกเราไม่ไหวนะทุกคนนะ อายุเนี่ยรู้สึกว่าถือกล้องเนี่ยใกล้ผมมากเกินไปแล้วนะทุกคน
มันมันชัดมันชัด
อ่ามันชัดนะครับขอว่ามันชัดนะอะไรเนี่ยหน้าเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยกล้องน่าจะเห็นหมดนะทุกคนเพราะว่ามันใกล้เกินไปนะครับ
ชัด
ก็จะเป็นเช้าวันใหม่นะครับพระอาทิตย์ก็ส่องแดดแล้วนะส่องส่องหน้าส่องตาเรามาแล้วนะครับ ทุกคนนะ
ก็พูดต่อไปกล้องมันจับได้
อ๋อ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 โอเคครับโอเคโอเคพูดไปไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะครับอ่าทุกคนก็ในเหตุการณ์เมื่อคืนเนี่ย อ่าผมได้ยินเสียงเก้งนะครับทีแรกผมก็นึกว่าผมฝันนั่นแหละเนาะตื่นขึ้นมาผมลองถามอ่าอายุงถามอ่าพี่เด่นแล้วก็ถามพี่รถว่า เมื่อคืนใช่อ่า เสียงเก้งจริงไหมเขาว่าจริงนะครับอ่าผมก็ไม่ได้ฝันนะครับ ทีแรกตื่นขึ้นมาผมนึกว่าผมฝันนะแล้วก็สักพักหนึ่งเนี่ย ผมได้ยินเสียงปืนมานะครับ เสียงปืนเนี่ยตกใจมากเลยนะครับ ทุกคนตกใจแบบสุดขีดเลยนะครับอ่า ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ทุกคนก็เช้าวันใหม่ก็เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศรอบข้างให้พี่ๆเพื่อนๆดูนะ โอเคนะครับอ่าถ้าใครชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและอย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับ ก็เป็นเช้าวันใหม่นะครับ
ครับ
แล้วก็อายุงนะครับดูอายุง
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆทุกๆคนเลยนะครับ
อันน่ะ
ก็ผมเป็นช่องใหม่นะครับ ก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวก็ สนนะ
อืมสน
สนก็สนนะ
<laughs> สบอ่ะสนก็สนนะครับ
<laughs> ก็ ผมอาจจะพูดไม่ชัดนะครับทุกๆคน แต่ก็ ทุกๆคนไม่ต้องถือสาผมนะครับ ก็ผมเป็นคนพูดไม่ชัดอยู่แล้วนะครับ
เป็น เป็นคนหล่อแท้นะ
เออ มันมันไม่รอดหรอกอย่าไปพูดเยอะอาเขิน
<laughs> ไม่ใช่
ก็ ทุกๆคนนะอย่าอย่าลืมอย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ
<laughs> ทีแรกก็หล่อใช่ไหมอ่ะ
อ่าทำไปทำมานี่พูดไม่ออกแล้วเขินนะ
<laughs>
<laughs> อ่าสวัสดีครับ
อ่ะครับ
ลืมไปนะครับ
แล้วก็จันเด่นครับผม
สวัสดีครับจากช่องคนแบกเป้นะครับ ก็เมื่อคืนเนี่ยหลับสนิทเลยนะครับสะดุ้งตอนที่มีเสียงเก้งเสียงกวางเละแหละ แล้วก็อีกทีหนึ่งก็ตอนได้ยินเสียงปืนเนาะ ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกันแน่นะแต่ว่าด้วยด้วยที่แบบเราได้ก่อไฟเนี่ยเราทั้งสี่คนเนี่ยปลอดภัยดีนะครับเนาะไม่เกิดอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะ ก็คงจะไม่มีอะไรนะครับ ก็อย่างไรก็ตามนะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆคอยเป็นกำลังใจให้กับเราทั้งสี่ท่านด้วยนะครับ เพื่อที่เราทั้งสี่คนสี่ท่านเนี่ยจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ก็คนแบกเบ้ต้องขอลาไปก่อนในคลิปนี้เนาะสวัสดีครับผม
ครับ แล้วก็อ่า อาจารย์รถนะครับ ที่เนี่ยอย่าไปรถ เห็น
ต้องเข้ากัน
ใกล้ๆที่ฝากตัวเออ
สวัสดีครับ ผมล้นนะครับอ่าวันนี้เราสี่ท่านก็ได้ตื่นมาพร้อมกับบรรยากาศที่สวยงามนะครับ แล้วก็ เมื่อคืนก็มีอากาศที่เย็นเย็นๆนะครับ เราก็หลับกันสบายทุกคนนะครับ ก็มีเหตุการณ์ก็เราก็เข้าไปชมได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมต้องขอฝากช่องกับพี่โสมด้วยนะครับ ก็แต่คนถือกล้องนี่เหมือนทรายนะ <laughs> โอเคครับผมก็พูดเล่นนะครับ วันนี้ผมก็ขอฝากช่องด้วยนะครับผมรถนะครับ จากช่องพญาพึ่งก็อย่าลืมกดเข้าไปติดตามกด ไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมอ่าทุกคนเดี๋ยวผมก็จะเก็บภาพบรรยากาศรอบข้างรอบ เปเราให้ทุกคนดูนะนี่ อายุงเนี่ยรู้สึกว่าจะเสื่อมหล่อตลอดเลยนะครับทุกคนครับ นี่
ภาพ
มาก็ถ่ายรูปปกสักรูปหนึ่งนะ